เมื่อวานเกม Grow a Garden อัปเดตซึ่งมันก็คนเล่นเยอะเหลือเกินผมไม่รู้ทำไมนะทุกคน ก็แค่อัปเดต craft หมีเฉยส่วนผมก็สวน โอ้เซิร์ฟเวอร์นี้รวยเลย เนี่ยมันก็มีอยู่แค่เนี้ยสวนผมเนี่ยสวนกากาเห็นไหมเออ ซึ่งมันก็จะมีเจ้า หมีตัวนี้นะ เขาก็จะทำ คือ craft อุปกรณ์ เป็นพวกสปริงเกอร์นะแบบการ craft เมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้นะทุกคน พืชใหม่นะทุกคน Dragon Pepper หน้าตาประมาณนี้นะทุกคน โอกาสได้รับ ถุงปกติ 0.5% ถุงพรีเมียม 0.5% ถุง rainbow 7% เป็นระดับ DY สามารถขายได้ต่ำสุด 80,221 coin ซึ่งเจ้านี่จะเป็นผลหายากสุดนะ อยู่ใน Crafter Seed Pack นะ มีแบบเติมกับแบบไม่เติมนะทุกคน และนี่ก็คือ Crafter Seed Pack ราคา 199 Robux วิธีการ craft ก็คือ ถุงเมล็ดพันธุ์ ดอกไม้ basic 1 อัน แล้วก็ น้ำผึ้งอีก 10 ใช้เวลา 20 นาทีนะทุกคน ในการ craft ดอกไม้ใหม่หาง่ายสุดใน Crafter Seed Pack นะ เมล็ดพันธุ์ก็เป็นสีม่วงอย่างนี้นะทุกคน เป็นระดับ Uncommon โอกาสได้รับ Crafter Seed Pack 40% และของถ้าเป็นเติมจะเป็น 39% สามารถขายต่ำสุด 27,075 coin ซึ่งเขาก็อยู่อีกถุงนะ อีกต้นหนึ่ง ผมอ่านไม่ค่อยรู้นะว่ามันอ่านว่าไง ผมขอเรียกว่าซักคูเลนก็แล้วกันนะ ก็เป็นต้นที่ยาวใช้ได้เลย นี่ รูปร่างมันนะ ก็หน้าตาเหมือนสับปะรด <laughs> เมล็ดพันธุ์ก็เป็นสีเขียวอย่างนี้ ทั้งที่จริงๆมันต้องเป็นเขียวส้มก็ดีนะ โอเค ใน Crafter Seed Pack โอกาสออก 25% เป็นระดับแรทุกคน ราคาต่ำสุด 20,000 นะทุกคน แต่ก็ ยังไม่ได้ทดสอบจริงนะว่าราคาต่ำสุดเท่าไหร่ ข้าวโพดไวโอเลตหรือว่า violet corn หน้าตาต้นนะ เมล็ดพันธุ์ก็ เป็นอย่างนี้นะทุกคนสี เหมือน ชมพูเข้มกับผสมดำ ทั้ง 2 ถุง โอกาสออก 20%นะ ทั้งฟรีและเติม เป็นระดับ Legendary นะทุกคน สามารถขายได้ต่ำสุด 45,000 coin เบนบู หน้าตาประมาณนี้นะทุกคน เมล็ดพันธุ์ก็หน้าตาอย่างนี้นะทุกคนเหมือนสปริงดี เป็นระดับ Mystical ทั้ง 2 ถุงฟรีแล้วเติมเป็นโอกาสออก 10% สามารถขายได้ต่ำสุด 130,000 นะ ก็ ตามปกติไม้ไผ่สามารถเก็บได้ครั้งเดียว ใช่ไหม ครั้งเดียวแหละ ต่อมาโคโค่ไว น่าจะเป็นมะพร้าว หรือเปล่า มะพร้าวผสมกับองุ่นกันเหรอ เพราะว่าหน้าตาต้นเหมือนองุ่นเลย ซึ่งเจ้านี่ก็จะเป็นระดับ Mystical โอกาสออก 4.5% ทั้ง 2 ถุงเลย ราคาต่ำสุด 60,000 นะทุกคน เป็นแบบ เก็บได้หลายครั้งนะ และก็ Dragon Pepper ผลนั่นเองนะทุกคน ผลไม้ในร้านค้าธรรมดา แอปเปิลน้ำตาลหรือว่า sugar apple หน้าตาผล ต้น เมล็ดพันธุ์ เป็นระดับ Prismatic หรือว่าระดับสูงสุด ราคา 819 Robux หรือว่า 25 ล้าน coin แล้วก็ราคาขายต่ำสุด 40,000 นะทุกคน ค่าเงินในเกมนี้เรียกว่าเชคเคิลงั้นผมจะเรียกเชคเคิลนะ ผมไม่ลืม Manuka Flower มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าผมก็เอามาเหมือนกันนั่นแหละ หน้าตาก็ปลูกได้ครั้งเดียวนะทุกคน เป็นระดับ Uncommon ราคาต่ำสุด 22,563 นะทุกคน ซึ่งก็ ทำ quest ของหมีน้ำผึ้งนะทุกคน หรือจะ craft ก็ได้นะ แต่ว่า ไม่กี่ยังไม่เขียนเหรอ Bee Balm หน้าตาก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นระดับ rare นะทุกคน ได้จาก การ craft แล้วก็ ราคา 179 Robux ราคาสามารถขายได้ต่ำสุด 16,245 ทุกคน วิธีการ craft ใช้ Crocus Fruit แล้วก็ Lavender Fruit แล้วก็น้ำผึ้งอีก 10 อัน ก็จะคล้ายเป็นอันนี้นะ ซึ่งเขาก็ไม่บอกเวลา Dandelion หรือว่าอะไรไม่รู้ที่หน้าตาแปลกๆอย่างนี้ เป็นระดับ rare ทุกคน ราคาต่ำสุด 45,000 ได้จากการทำ quest หมีนะ ซึ่งมันจบไปแล้ว แล้วก็สามารถ craft ได้โดยใช้ไม้ไผ่ 2 Manuka Flower Seed 1 แล้วก็น้ำผึ้งอีก 20 ใช้เวลาในการ craft 16 นาทีนะทุกคน Nectar Thorn เป็นระดับ Legendary ก็ราคา 659 Robux สามารถขายได้ต่ำสุด 41,111 นะทุกคน ก็วิธีการรับก็คือการ craft ใช้ดอกกระบองเพชร 2 อัน เมล็ดกระบองเพชร 1 อัน แล้วก็เมล็ด Nectar Shade 1 อัน แล้วก็สุดท้ายก็คือน้ำผึ้งอีก 20 ลูมิล่า ไม่รู้อ่านนี้หรือเปล่านะทุกคน ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะทุกคน เป็นระดับ Legendary สามารถขายได้ต่ำสุด 76,713 นะทุกคน นี่คือสูตร craft นะ ฟักทอง 2 อัน เมล็ดพันธุ์เดลินเลออน 1 อัน แล้วก็ถุงเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ 1 อัน และน้ำผึ้งอีก 40 เวลาการ craft 20 นาทีนะทุกคนก็นานใช้ย่อย Honeysuckle เป็นระดับ Mystical ราคาต่ำสุด เกือบแสนทุกคน 92,250 ก็ทำ quest ก่อนหน้านี้นะทุกคน ส่วนวิธีการ craft ก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ Pink Lily 1 อัน แล้วก็ Purple Dahlia 1 อัน แล้วก็น้ำผึ้งอีก 80 ว้าว แพงใช่ย่อย ต้นสุดท้าย Sun Coin หน้าตาอย่างนี้นะ เป็นระดับ Mystical ราคา Robux 749 Robux ราคาต่ำสุด 72,200 นะทุกคน วิธีการ craft 1 Crocus 1 Daffodil 1 Pink Lily และ 1 Dandelion แล้วก็ราคาในการ craft ก็คือน้ำผึ้ง 40 ใช้เวลาการ craft 45 นาที การกลายพันธุ์ใหม่เผาไหม้ สามารถได้จากการที่มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ นกฮูกที่ย่าง นกฮูกย่าง ประมาณนี้นะก็จะกลายเป็นสีน้ำปิ๊ปี สถานะย่าง คูณ 10มาทุกคน ก็คูกยากเหมือนเดิมแหละทุกคนทำให้เพิ่มมันเหมือนเป็นไก่ทอด สถานะไม่คูณเสียทุกคน Mountain หลอมเหลวหรือเปล่านะ หรือว่าร้อน คูณ 25 ทุกคน ก็จะเกิดจากการที่มันเกิด Volcano Event นะทุกคน สภาพอากาศใหม่ Shekel Rain หรือว่าฝนเงิน จะมีเงินตกมาจากท้องฟ้าสามารถเก็บได้ ก็ประมาณ 30 Shekel นะ ก็ไม่มีการกลายพันธุ์ จะอยู่ประมาณ 1-3 นาที จะเกิดต่อก้า <laughs> จะเกิดต่อเมื่อมีคนเสกเท่านั้น Chocolate Rain ว้าว อันนี้ผมไม่รู้เนี่ยมันมีด้วย ภูเขาไฟว่า volcano ทำให้พืชกลายเป็นสถานะร้อนแรงหรือหลอมเหลวไม่รู้ สเปรย์ทำความสะอาด ใช้พ่นใส่พืชนะ ราคา 15 ล้านเชคเคิล ก็ความสามารถมันก็คือ เอาการกลายพันธุ์ของพืชออกไปทั้งหมดนะ เป็นระดับ DY Berry Blusher Sprinkler เป็น Sprinkler Berry ราคา 229 Robux ก็ทำให้เบอร์รี่ทุกแบบมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นงั้นเหรอ น่าใช่แหละ ก็ไม่มีใครรู้นะว่าเจ้านี่ระดับอะไร แต่ผมขอตั้งให้มันว่าเป็น Mystical หรือว่า DY แล้วกันนะ วิธีการ craft องุ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แล้วก็ Sprinkler Godly นะทุกคน ใช้เวลา 1 ชั่วโมงในการ craft Flower Flutter Sprinkler ราคา 199 Robux ระดับไม่มีใครรู้ ก็ มันก็ทำการ ก็ใครอ่านออกก็แปลไปแล้วกันนะ ก็มันจะทำอะไรบางอย่างกับพวกพืชประเภทดอกไม้นะ 2 จุดซึ่งจะอยู่เป็นเวลา 2.5 นาที วิธีการ craft ก็คือ Basic Sprinkler 1 อัน Advanced Sprinkler 1 อัน Orange Tulip 1 อัน Daffodil 1 อัน ซึ่งมันก็จะต้องใช้ 1 ชั่วโมงเหมือนกัน ต่อมาแล้วคนซอสพริกไม่ใช่หยอกหยอก Spice Splicer Sprinkler นะทุกคน ราคา 229 Robux ก็ทำให้มีโบนัสให้กับพริก โกโก้ แล้วก็มะละกอทุกคน วิธีการ craft แพงนิดนึงนะ ก็พริก 1 อัน Ember Lily 1 อัน โกโก้ 1 อัน แล้วก็ Master Sprinkler 1 อัน ซึ่งผมไม่เจอว่าเขาเขียนเวลาตรงไหน ก็ น่าจะใช้เวลา craft 1ชั่วโมงแหละ ต่อมาสปริงเกอร์บูมแรง <laughs> Stalk Sprout Sprinkler ราคา 229 Robux แล้วทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเหรอ เกี่ยวกับพวกเห็ด ไม้ไผ่แล้วก็ถั่วลันเตานะ แล้วก็อาจติดสถานะเปียกด้วย ซึ่ง วิธีการ craft ก็ไม้ไผ่1อัน ถั่วลันเตา1อัน เห็ด1อัน แล้วก็ Advanced Sprinkler 1อันนะ ราคาก็พอทนได้อยู่ นอกจากคงไม่มี Beanstalk เดี๋ยว Beanstalk เขียนผิดด้วยเนี่ย ต่อมาไอติมแตงโมทุกคน Sweet Soccer Sprinkler นะทุกคน ราคา 229 Robux นะทุกคน ซึ่งมันก็จะทำให้ขนาดของ Watermelon หรือว่าแตงโมกับ เมลอนพระจันทร์ขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งวิธีการ craft ก็คือ Master Sprinkler กับแตงโม 3 ลูก ใช้เวลา 1 ชั่วโมง อันสุดท้าย สปริงเกอร์มะพร้าว <laughs> Tropical Mist Sprinkler ราคา 229 Robux นะทุกคน ซึ่งทำให้ ความเร็วในการโตของ พวกพืช Mystical แล้วก็แตงโม พวกพืชเขตร้อนจะโตเร็วขึ้น โกโก้ แตงโม มะม่วง แก้วมังกรแล้วก็มะพร้าวจะโตเร็วขึ้นนะ แล้วก็ขนาดด้วยเหรอ ขนาดใหญ่ขึ้นนะ ซึ่ง ก็ใช้ มะพร้าว แก้วมังกร มะม่วง โกโก้ อันนี้เป็นการใช้ แล้วก็ มีเวลา 4 นาทีนะทุกคน นึงนะ ใช้กอรี่สปริงเกอร์ มะพร้าว แก้วมังกร มะม่วง แล้วก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะทุกคน สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ล่าสุดนะทุกคนที่จะจบคลิปกัน ตัวคูกย่าง เป็นระดับ mystical นะ ซึ่งจะได้จากการนั่งรอ ความสามารถน้องคือทุก 15 นาที จะมีโอกาส 15% ที่จะทำให้ พืชใกล้ๆ กลายเป็น เผาไหม้หรือว่าย่างนะทุกคน แล้วก็ทำให้สัตว์เลี้ยง ได้ EXP เพิ่มขึ้น 0.17 XP ด้วย ซึ่งก็เป็นของ limited นะ ใครที่เข้าไม่ทันก็เสียดายนะทุกคน แต่ว่าผมได้มา 2 ตัวเนี่ย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ หรือแชร์กันได้นะทุกคน ก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วคนเล่นมาเยอะๆอย่างนี้ ผมก็อาจมาทำสรุปต่อนะ ไม่ได้สรุปสิ พามาดูของใหม่ๆ ก็คลิปนี้ผมก็ใช้เวลาไปประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าในการทำ เพราะว่าการอัดรอบแรกผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยต้องมาอัดอีกรอบนึงอะ ซึ่งก็ เรามาลุ้นดวงผมกันก่อนจบดีกว่า มา โอเคแต่รอก่อนนะโตอาชีพ Crafter Seed Pack มา โอ้ ทุกคน เกลืออร่อยมากเลย บัวนี่สวยแหละ ง่ายดี ก็ ขอให้โชคดีกับมันเกลือๆทุกคน บ๊ายบาย